สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับผม กับวันนี้ครับก็เป็นวันอาทิตย์นะครับที่ 20 นะครับมิถุนายนนะครับ 2564 ครับ วันนี้นัดมีรถเข้าใหม่นะครับรถเข้าใหม่มาแนะนำนะครับพาลูกค้ามาแนะนำรถเข้าใหม่นะครับที่ เดินทางมาถึงนะครับแล้วรถที่ยังขายได้อยู่นะครับประจำวันนี้นะครับท่านใดที่สนใจนะครับรถแทรกเตอร์มือสองนะครับหรือว่าอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นผานยกล่องผานขุดมันโรตารี่นะครับหรือ ปากตักนะครับปากตักนะครับทางร้านเราก็มีนะครับวางจำหน่ายไว้ให้ลูกค้าโดยเฉพาะนะครับหรือว่าจะเป็นเทรลเลอร์นะครับเทรลเลอร์นะครับมีครบเลยนะครับเทรลเลอร์รถขุดนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถโทรติดต่อสอบถามได้นะครับที่ 0918611191 ครับ 0918611191 อีกหนึ่งเบอร์โทรก็ 0633130447 นะครับร้านของเราตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับเงื่อนไขข้อเดียวนะครับเราขายเฉพาะเงินสดเท่านั้นนะครับและก็ลูกค้าธกสนะครับเราก็ออกได้นะครับแต่ว่าคุณต้องไปติดต่อธกสใกล้บ้านท่านก่อนนะครับตรงนี้อ่ะเริ่มต้นจากตัวแรกนะครับ ตัวนี้เป็น L 3408นะครับ ตัวนี้ก็เครื่องมีไอออกระบายนะครับ รถก็สภาพสวยนะครับยังไม่ทันได้ล้างนะครับเครื่องติดง่ายนะครับแต่เวลาเราใช้งานไปมันก็จะมี ไอออกด้านล่างนะครับ ตัวนี้ ประมาณอาทิตย์หน้าผมก็จะฟิตเครื่องใหม่ครับฟิตเครื่องใหม่นะครับเล่มพร้อมนะครับตัวนี้รถจดปี51นะครับเล่มพร้อมยางสวย4เส้นนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับที่ต้องการไปใช้งานนะครับน้ำไม่ดันนะครับน้ำไม่ดันนะครับ น้ำไม่ดันนะครับการันตีเลยนะครับใช้งานได้ปกตินะครับเครื่องสตาร์ทติดง่ายนะครับตัวนี้ได้อุปกรณ์หน้าหลังนะครับท่านใดที่สนใจก็ราคาอยู่ที่ 165,000 บาทคือราคาตามสภาพนะครับ ถ้าเก็บงานก็คือเก็บใหม่ทั้งหมดนะครับเปลี่ยนแผ่นหลังคาเปลี่ยนไฟท้ายไฟหน้านะครับเก็บสีฟิตเครื่องนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวนะครับตัวนี้ก็จะอยู่ที่ราคาที่ 200,000 บาทนะครับ34แรงม้านะครับตัวนี้ นะครับ ฟังเสียงนะครับ ติดง่ายไหม แบตไม่มีมั้งนี่ โบแบตไม่มีครับแบตหมด นะครับ แบตหมดนะครับ พวกท่อนคลัตช์ต่างๆนะครับ ห้องโดยสาร แล้วโดยรวมก็โอเคนะครับตัวนี้นะครับ สำหรับตัวนี้ 165,000 บาทครับคูโบต้า L 3408เล่มพร้อม คันที่2ครับถัดมานะครับเป็น L 2808นะครับ28แรงม้านะครับ ตัวนี้รถสภาพสวยนะครับ รถสภาพสวยยังไม่ทันได้ล้างนะครับ เมื่อวานผมรีวิวการทำงานให้ชมกันแล้วนะครับอยู่ที่ราคา 185,000 บาทครับราคาดีนะครับเปลี่ยนแผ่นหลังคาให้ด้วยนะครับ รถสภาพสีสันสวยเลยนะครับเลี่ยมเลย นะครับเครื่องดีนะครับเครื่องดีเกียร์ดีนะครับการันตีเลย นะครับ เครื่องไม่ไอน้ำไม่ดันนะครับ ยางหลังสวยนะครับยางหลังเป็นยางตะกุยครับ ยางหน้าก็ได้อีกประมาณสักปี2ปีอยู่ครับ สีสันห้องโดยสารต่างๆนะครับ ก็สวยนะครับโอเคนะครับ ท้ายนะครับเกาะเป็นหาง5นะครับ เกาะเป็นหาง5นะครับ ท้ายสวย ขีดตมโอบพี่น้องนะครับ ท้ายนะครับ สวยนะครับตัวนี้ นะครับ ดูสีนะครับ ยังไม่ทันได้ล้างนะครับ วันนี้เดี๋ยวสั่งล้างนะครับ วันอาทิตย์นะครับ เล่มทะเบียนพร้อมครับรถจดปี 51 เช่นเดียวกันนะครับ ราคาอยู่ที่ 185,000 บาทนะครับ รวมเก็บสภาพให้นะครับ รวม เปลี่ยนน้ำมันเครื่องกรองเครื่องกรองไฮให้นะครับ เปลี่ยนแผ่นหลังคานะครับ พร้อมแถมท่อซิ่งให้1ใบนะครับสำหรับ L2808 จบในราคา 185,000 บาทนะครับ ขั้นรายการรถเพิ่งเข้ามาเมื่อคืนนี้ นะครับสำหรับรถเข้าใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นรถคูโบต้านะครับรุ่น B นะครับเป็น B2140 เป็นรถ2เพลา 4 wheel ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ ตัวนี้ 9 เกียร์เดินหน้า 3 เกียร์ถอย 3 เกียร์ถอยหลังนะครับ 9 เกียร์เดินหน้า 3 เกียร์ถอยหลัง รถสภาพสวยนะครับ สภาพเนี่ย ผมให้ 99% เลยนะครับ 99% 98% ได้เลยนะครับ รถสภาพสวยนะครับ ยางเต็มนะครับ รถคุณแก่ใช้ครับ ก็เมื่อ 2 วันที่แล้วนะครับสำหรับ FC ท่านใดที่ติดตามผมนะครับ ผมพาไปซื้อนะครับ รถคันนี้นะครับเพิ่งขนเข้ามานะครับ เมื่อคืนนี้ นะครับ รถใช้งาน 500 กว่าชั่วโมงนะครับ อุปกรณ์ตามภาพนะครับ อุปกรณ์ตามคลิปนี้เลยนะครับ ก็ถ้าลูกค้าทำกระจังหน้ามานะครับ กันตอไม้มาด้านหลังก็จะเกาะเป็นหาง 5นะครับ หาง5ใบ20นะครับ รถสวย 500 กว่าชั่วโมงนะครับ รถเนี่ยเครื่องแน่นๆเลยแหละนะครับ2เพลา four wheel รอเล่ม60 วันนะครับรอเล่ม 60 วันทำการ ทะเบียนนี้ครับ 9222 นะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ ตัวนี้สามารถไป ตัดหญ้าในสวนนะครับ ไปไถนะครับ เล็กๆน้อยๆได้นะครับ ดีกว่า KRT นะครับ เพราะว่า1มันเป็น2เพลา four wheel นะครับ กำลังเหลือๆครับสำหรับ 21 แรงม้านะครับ รถปี 61 นะครับรอเล่ม 60 วันทำการนะครับสำหรับ B2140 นะครับ พวงมาลัยเขาจะเป็นแบบ power นะครับ เป็น power นะครับ แต่ว่าไม่หนักนะครับ มันจะมีปั๊ม G มันจะมีตัว G rotor นะครับ ช่วยปั่นอยู่ นี่ครับ ไปดูคันถัดไปครับ คันที่ 3 มาชมสำหรับคันที่ 3 นะครับ ก็จอดคู่กับ L3608 นะครับ ดูขนาดก็จะเท่าๆกันเลยครับกับ L3608 นะครับ อันนี้คือรุ่น L3008 นะครับ ไม่ใช่ L3800 นะครับ L3008 30 แรงม้านะครับ 4 wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อ เครื่องยนต์ 3 สูบ Direct Injection ครับ ตัวนี้พวงมาลัย power นะครับ ระบบเดียวกันกับ 36 ทุกระบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เกียร์นะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องไม่ว่าจะเป็นระบบ four wheel ต่างๆนะครับเหมือนกันตัวเท่ากันนะครับเพราะว่าลูกค้าเดิมได้ upsize ยางเรียบร้อยนะครับยางสวยนะครับยางสวยทั้ง4เส้นนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 265,000 บาทนะครับรถแห้งๆแบบนี้เลยนะครับไปแบบนี้เลยนะครับขัดสีให้พร้อมนะครับ ก็ตัวนี้จะมีการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะครับมีการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ด้วยรถพร้อมใช้งาน นะครับเครื่องเกียร์ดีนะครับได้อุปกรณ์หน้าหลัง 265,000 บาท คลัตช์เปลี่ยนแผ่นคลัตช์เรียบร้อยนะครับสีสันห้องโดยสารสวยนะครับแผ่นหลังคาผมเปลี่ยนใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับ เล่มพร้อมนะครับตัวนี้รถจดปี54ยางหลังเป็นโอตานินะครับยางเต็มๆ ท้ายนะครับก็จะเกาะเป็นหางตาช้างนะครับหางพวน นะครับหางพวนตาช้าง5ใบ ท้ายสวยมากนะครับ รถไม่มีคราบน้ำเลยนะครับไม่มีคราบสนิมน้ำเลยนะครับคันนี้ นะครับ 265,000 บาทนะครับสำหรับ L3008 นะครับ30แรงม้า 4 wheel ขับเคลื่อน4ล้อ นะครับเครื่องยนต์นะครับ3สูบ Direct Injection ครับ เต็มพร้อม อีกหนึ่งคันครับรถปี56นะครับ L3608 นะครับจดทะเบียนปี56นะครับคันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 295,000 บาทครับ 295,000 บาทพร้อมกับผาน6นะครับผาน6ตาช้าง นะครับไปเต็มๆเลยครับทั้ง6ลูกเลยนะครับ ท้ายสวยนะครับสีสันด้านท้ายสวยนะครับ แผ่นราคามีแตกบ้างนิดหน่อยนะครับราคานี้เปลี่ยนแผ่นหลังคาให้ด้วยนะครับ ราคานี้เปลี่ยนแผ่นหลังคาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแถมท่อซิ่งให้นะครับ 200,000นะครับ 95,000 บาทนะครับ 295,000 บาท ไปจัดโปรให้พร้อมนะครับจัดโปรถ้าลูกค้าท่านใดที่ต้องการ3ชิ้นนะครับอุปกรณ์3ชิ้นบวกโรตารี่เพิ่มแค่ 25,000 บาท นะครับได้โรตารี่ด้วยนะครับ ยางดีทั้ง4เส้นนะครับยางสวยทั้ง4เส้นนะครับดอกยางก็เหลือๆครับใช้ได้อีกประมาณ นู่นแหละยางการันตีสภาพได้ประมาณ 80% นะครับ รถจดทะเบียนปี56นะครับตัวนี้ L3608 นะครับเหลือ36อีกคันนึงนะครับอยู่ด้านบนนะครับ ถัดมานะครับเป็น L4508 นะครับ L4508 ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 235,000 บาทนะครับรวมเก็บสีปรับสภาพนะครับได้อุปกรณ์ด้านหน้าผันพวน นะครับได้อุปกรณ์ด้านหน้าผันพวนนะครับ ราคาตามสภาพอยู่ที่ 202,000นะครับยางก็ประมาณ 70% ครับหน้าหลังนะครับ สีสันนะครับต่างๆเครื่องเกียร์ดีนะครับการันตีเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันไหนนะครับก็ ทักไลน์มาได้นะครับช่วงนี้ไลน์ผมมีปัญหาอยู่นิดนึงนะครับจะ add มามันไม่ค่อยเด้งนะครับยังไงโทรมาสอบถามก่อนก็ได้นะครับเดี๋ยวผม add กลับนะครับเพราะไลน์รู้สึกว่าจะเพื่อนเต็มนะครับพอดีลบเพื่อนออกแล้วนะครับแต่ว่ามันก็ยัง add กันไม่ได้อยู่นะครับไลน์มีปัญหาอยู่ช่วงนี้นะครับก็ขอประทานอภัยสำหรับ FC ใหม่ที่ต้องการติดต่อเข้ามาด้วยนะครับยังไงให้โทรสอบถามเข้ามาก่อนนะครับเดี๋ยวผมหาช่องทางไลน์นะครับติดต่อไปนะครับถ้าจะทักนะครับก็แนะนำทักไลน์ดีกว่าทัก Facebook นะครับเพราะ Facebook มันมีหลายตัวนะครับ มันดูไม่หมดนะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับ L4508DI นะครับ ตัวนี้รถสวย นะครับหน้าใบดันเต็มนะครับ ยางก็โอเคครับยางก็อยู่ที่ประมาณสัก 60% นะครับสีสันสวยงามนะครับ เป็นระบบ8เกียร์เดินหน้า4เกียร์ถอยนะครับ45แรงม้าตัวนี้เป็น DI เครื่องยนต์ Direct นะครับ ในอุปกรณ์ด้านหน้าผานพวนนะครับพอดีมันจะย้อนแสงนิดนึงครับพอดีถ่ายช่วงเช้าประมาณสัก ก่อน8โมงนะครับตอนนี้ นะครับมาอัปเดตรีวิวนะครับให้ลูกค้าได้ชม 2,000 กว่าชั่วโมงนะครับตัวนี้ ด้านท้ายก็เป็นหางพวนนะครับหาง5นะครับตัวนี้การันตีเครื่องดีนะครับการันตีเลยว่าเครื่องดีนะครับ เกียร์ก็มีหอนบ้างนะครับ 255,000 บาท อีก2คันนะครับ49แรงม้านะครับ2คันนี้สงสัยต้องปรับสภาพก่อนนะครับ ราคา อยู่ที่ 270,000 บาทครับ2คันนี้49แรงม้านะครับ รถปี56ครับ2คันนี้เล่มพร้อมนะครับ ไม่มีหางนะครับ49แรงนะครับ2ตัวนี้นะครับเครื่องดีเกียร์ดีนะครับการันตีเลยนะครับ อีกคันหนึ่ง M7040 นะครับ70แรงม้า 370,000นะครับ ยังไม่มีเวลารีวิวครับยางหน้า นะครับยางหน้าเต็มๆนะครับ ดอกดังยางหน้าเต็มๆนะครับอุปกรณ์หน้าหลังนะครับด้านหน้าผ่านพวน 370,000นะครับ เล่มพร้อมปี52นะครับ ส่วนตัวนี้ KRT 140 พัดนะครับ ติดจองไปแล้วนะครับลูกค้าโอนสั่งจองออนไลน์นะครับจาก จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับก็เลยยังไม่ทันได้เอาลงไปล้างไปเช็คนะครับน่าจะเป็นวันจันทร์นะครับ KRT ด้านหลังก็ติดจองแล้วนะครับมาเร็วไปเร็วมากครับจิ๋วแต่แจ๋วนะครับเล็กพริกขี้หนูนะครับไปเร็วนะครับราคา มันแสนกว่าแสนนิดๆนะครับคนซื้อไปตัดหญ้าไปไถเล็กน้อยๆกันนะครับอีกคันนึงนะครับ L3608 นะครับตัวนี้ยังอยู่ นะครับตัวนี้ปรับลดราคานะครับเหลือ 300,000 บาทนะครับยางใหม่4เส้นนะครับ36แรงม้าโฟวินขับเคลื่อน4ล้อนะครับเครื่องยนต์3สูบนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ หารถอยู่มาดูรถได้นะครับตัวนี้นะครับได้อุปกรณ์ด้านหน้าผานพวน จอดโชว์บนแท่นเลยครับเก็บงานพร้อมขายพร้อมส่งเรียบร้อยนะครับคันนี้ 300,000 บาทถ้วนนะครับรถปี54นะครับเล่มพร้อม KRT คันนี้เหมือนกันครับสวยๆ นะครับก็ไปที่อำเภอสำโรงทาบนะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับอุปกรณ์5ชิ้นเลยนะครับตัวท็อปของ KRT เลยครับรถผู้เฒ่าใส่ครับ สวยๆเลยครับยางเต็มๆมีกระบอกช่วยยกด้วย นะครับ อุปกรณ์5ชิ้นนะครับตัวนี้ไปที่สำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์นะครับไปดูฝั่งทางนู้นนะครับไปดูฝั่งหน้าร้านฝั่งทางนู้นแล้วก็ไปอัปเดตด้านหลังอู่นะครับรถ ของลูกค้าที่ อำเภอ บ้านดุงหรือหนองหานเนี่ยที่จองของ34ไว้ก็กลับมาแล้วนะครับที่มาจองไว้รถทำเครื่องนะครับก็กลับมาแล้วเดี๋ยวพาไปชมกันนะครับ มาครับ ฝั่งทางนี้ นะครับเป็นรถที่ลูกค้าได้สั่งจองไว้นะครับแล้วก็เราก็ปรับสภาพทำสีนะครับรถก็ เป็นแบบนี้แหละครับตามสภาพก่อนแล้วก็สั่งจองนะครับสั่งจองแล้วก็ทำสีครับ ทำสีทำจุดเก็บนะครับให้ลูกค้านะครับตัวนี้ไปที่หนองหงส์บุรีรัมย์นะครับ B24 ไปที่นครศรีธรรมราชทั้ง2คันนะครับนครศรีธรรมราชนครศรีธรรมราชแล้วก็นครศรีธรรมราชครับ ส่วนอีกตัวนะครับ L2808 นะครับขึ้นเหนือเลยครับไปที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ อิสกิ NT 554นะครับก็ไปที่อำเภอบ้านดุงนะครับ โรตารี่เหลือประมาณ4ตัวครับของใหม่มือหนึ่งนะครับตอนนี้นะครับ ตัวเมตร6ของสยามอยู่ที่ราคา 45,000 นะครับเมตร8นะครับของฟาร์มเทคนะครับราคาอยู่ที่ 56,000 ชุดดันดินนะครับของ3634มือ2คันโค้งนะครับราคาอยู่แค่ 25,000 นะครับ 25,000 บาท ชุดตักนะครับใส่3634ได้นะครับราคาอยู่ที่85,000นะครับ 85,000 ฐานขุดมัน 13,500 นะครับส่วนตัวนี้คือตัวตัดลำมันนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ ราคา 22,000 นะครับ 22,000 นะครับ ผานยกล่องนะครับราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 17,500 บาทนะครับผานขุดมันตัวนี้ของปอเสรีโชคชัย 12,000 นะครับ อันนี้โรตารี่มือ2นะครับเมตร60นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 28,000 นะครับ 28,000 ตัวนี้2เมตร5เซนนะครับ ราคาที่ ตัวนี้ 38,000 แล้วกันนะครับ2เมตร5เซนนะครับไปใส่พวก60ได้นะครับ60 M 5000 ได้นะครับตัวนี้ หรือว่าจะเป็นโรตารี่มือ2นะครับราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 20,000 บาทนะครับ 15,000 ก็มีนะครับมาดูเอานะครับก็จะผุๆนะครับ 15,000 ก็จะผุๆหน่อยนะครับแต่ปั่นได้ปกตินะครับอันนี้คือตัวตัดหญ้านะครับมือหนึ่ง ตัวตัดหญ้าเริ่มต้นที่ 23,500 นะครับขนาด1เมตรนะครับ ผาน3ก็มีนะครับผาน3นะครับท่านใดที่หาผาน3นะครับราคาเริ่มต้นแต่ 15,000 เลยนะครับพวกอุปกรณ์มือ2นะครับแนะนำนะครับให้ลูกค้ามาดูสินค้าเองที่หน้าร้านนะครับผมไม่ค่อยได้ส่งรูปให้นะครับโทรมาขอรูปผ่านไลน์นะครับก็ไม่ค่อยได้ส่งรูปให้นะครับแนะนำให้เดินทางมาดูเลยนะครับมาดูเอาที่ร้านเลยนะครับถูกใจก็เอากลับเองนะครับจ่ายเงินแล้วก็เอากลับได้เลยนะครับสำหรับอุปกรณ์มือ2นะครับไม่ว่าจะเป็นโรตารี่หรือผาน3นะครับผาน5ไม่ได้ขาย นะครับชุดหน้าใบดันดินนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ชุดละ 35,000 บาท 35,000 บาท นะครับ อันนี้ใส่สำหรับ36 34นะครับ ตัดมาดูด้านหลังนะครับ ช่วงวันอาทิตย์นะครับ จะรกนิดนึงนะครับ พอดีกำลังเก็บร้านกันอยู่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น L3608 นะครับ เมื่อวาน FC นะครับ อีกเจ้าหนึ่งนะครับ จากที่ อำเภอคำตะกร้านะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ เข้ามาจอง 3608 ตัวนี้ไว้สภาพสวย นะครับ ด้านหน้าผานพวนนะครับ ด้านหน้าผานพวน นะครับผาน4ตัวนี้ขายนะครับผาน4ตัวนี้ขายนะครับผาน4พวงนี้ขายอยู่ที่ 20,000 นะครับ 20,000 รอเก็บงานนะครับ รอทำสี ด้านล่างก็ยังมีรถที่ขายได้อยู่3คัน เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็รถที่กำลังเก็บงานนะครับเอามาปรับสภาพ อันนี้เป็น47นะครับ อีกคันหนึ่งที่ลูกค้าเข้ามาจองนะครับ อันนี้ FC จากชัยภูมินะครับ เห็นผลงานติดตามในรีวิวนะครับ ก็สั่งจองนะครับ สั่งจองอำเภอชุมแพนะครับชัยภูมินะครับ ขอบพระคุณ FC เป็นอย่างสูงเลยนะครับ ตัวนี้49แรงม้านะครับ ยังโสดนะครับ ราคา 320,000 บาท พร้อมผานพวนนะครับ 320,000 บาท เก็บงานเก็บสีให้พร้อมนะครับ ตัวนี้ L3408 นะครับ อันนี้ของ FC ที่เรนูนครนะครับ จังหวัดนครพนม นะครับ ลงมาเก็บงานแล้วครับ ก็วันนี้ก็น่าจะเกือบ 100% นะครับคันนี้ อันนี้3408นะครับชัยภูมินะครับ ก็รอใส่ดันดินหน้าก็เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวโทนัทน่าจะส่งได้ประมาณ วันจันทร์นะครับ น่าจะส่งได้ประมาณวันจันทร์ รถที่ขายได้นะครับ ตัวนี้ 4708 SP นะครับ ตัวนี้รวมปรับสภาพอยู่ที่ 430,000 นะครับ 4508 ตัวนี้นะครับ รวมปรับสภาพก็อยู่ที่ 235,000 บาทนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนยางหน้าให้แล้วนะครับ รอทำสี 34 ตัวนี้นะครับของ FC บ้านดุงนะครับ ที่จองไว้ทำเครื่องนะครับ รถกลับมาแล้วนะครับ รอทำสีก็น่าจะขึ้นงานได้ประมาณวันจันทร์นะครับ น่าจะขึ้นงานได้ประมาณวันจันทร์ ตัวนี้ 3608 นะครับ รถอยู่ที่อู่2คันนะครับ ก็จะมีเหลืออยู่คันเดียวก็จะมีไคโอตินะครับ วันนี้ก็จะกลับมาแล้วนะครับ ลูกค้าประสงค์อยากได้ท่อซิ่งด้วยนะครับ วันจันทร์วันอังคารก็น่าจะได้จัดส่งนะครับ ลูกค้าถามวันเขาอยู่ครับพี่น้องนะครับ ขอบพระคุณนะครับ FC ทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามและรับชมนะแท็กเตอร์มาโดยตลอดนะครับจนจบคลิปนะครับสำหรับ FC ใหม่นะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับรบกวนกดปุ่มติดตามด้านล่างขวามือนะครับ คุณจะไม่พลาดนะครับรถมือ2ที่เข้าใหม่วันนี้นะครับ หรือพรุ่งนี้นะครับ แจ้งรถเข้าใหม่นะครับ จะมี KRT 140 พัดนะครับ เข้ามาใหม่อีกหนึ่งตัวนะครับ พร้อมกับอุปกรณ์นะครับ มีระนินหน้าผานโรตารี่ล้อกันจมนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถโทรติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่ 0918611191 นะครับ ขอบพระคุณในการติดตามและรับชมเป็นอย่างสูงครับ